น้าเสือสวัสดีครับ ยังเลยนะ เพิ่งเข้าถึง อืม ฮะโอ้สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีนะคุณครับ เสาร์ วันจันทร์ครับวันหยุดออกไม้ เบิ่งเนี่ยครับผมละเอ ลำตะคองน้ำคืนดีเลยครับนี่เออหน้าเจ้า เต็มครับมัน นี่ครับผมวันนี้บรรยากาศนี่นะปิ๊มพี่พี่ช็อปอยู่หลังก็กำลังเตรียมเรืออยู่ ไปไปไปออกไม้ครับ ไปเจอกันอยู่ไม้เลยครับ อ่ะพี่น้องเขาไม้เรียบร้อยครับ คลื่น แห้ง น้ำเป็นคลื่น สภาพน้ำก็ บ่ใสครับฝุ่นตะกอน เออจังไรเนาะลำตะคองผมทริปนี่ ขึ้นไปอีกมือนึงครับผมไป นี่นะครับผม มาคู่ไก่ลำไม้ครับ ที่ได้เปิดตามานอยู่มื้อนี้ สวยงามครับพี่น้อง ไป ขึ้นยางเลยขึ้นยางเลย ขึ้นยางรอเลย อืม เออน่าเสิร์ชมาเลยครับ เอาพี่น้องน่าเสิร์ชมาแล้วนี่ นี่น่าเสิร์ชก็มา น้าเสือสวัสดีครับ
ครับเจอตัวยัง
ยังเลยนะ เพิ่งเข้าถึง
นั่นแหละปลาเข้านั่นแหละ เก้าโมงสิบโมงนั่นแหละ
<laughs> ตามเวลาแล้วนะแม่ <laughs> เมื่อวานจัดไปกี่หางนะเสือ
ครับ ได้ถึงห้าตัว
ปาด
ว่าเราได้ห้าตัวใช่ไหม
เมื่อวานผมไม่ได้เลย
เราไม่ได้เลยเหรอ
ครับ
ไม่ได้
แถวเวิ้งนั่นน่ะ รอบๆไปแถวแถวห้างไต่โน่นแต่ไม่ได้เข้าไปข้างในครับ อยู่โซนนอก ไม่เจอปลาเจอแต่ปลาเกลือ
ปลามันขึ้นอยู่กับบางวัน
อ๋อครับ
ถ้าลมนิ่งได้จัด
<laughs>
อาจจะไม่ได้จัด
ต้องรอรอกันครับ
ถ้าเห็นผมอยู่ที่ไหนที่ไหนอ่ะที่นั่นมีปลา
น่าแน่ผมว่าอย่างนั้นเนี่ย มันดักรอนะเสืออยู่เนี่ยแหละ
ผมใช้โดรนส่องผมเห็นหมดแหละว่าปลาอยู่ไหน
อืมสุดยอดเลยนะ
เมื่อวานอ่ะแถวนี้เป็นเรือเลย
เมื่อวานจัดหนักเลย
ใช่
<laughs>
เมื่อวานผมกับ น้องอีกคนนึง
อ๋อ
แค่ชั่วโมงเดียว
ครับโอ้ รอแดดออกก่อน
ขอให้ลมนิ่งเถอะ
<laughs> ขอให้นิ่งจริงๆนะ
มีโอกาสไปยิงลำเชียงไกรกับผมดิ
ได้ได้นะเดี๋ยวรอโอกาสนี่ก่อนครับ
ปลาชะโดไหลสวยมากเลยไม่กลัวคนเลย
ครับ
จัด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 
มันลอยไปทางหน้า ตัวเริ่มเลยประเด็น อุ้ย ไก่ว่ะขนาดยกเพื่อเหรอ เห็นปลาอยู่สองตัว ยิงไปตัวหนึ่ง มาถืออยู่ไก่ครับตัวใหญ่ยังไงล่ะ เริ่มนิ่งฮะ ลม ส่วนเสือแล้วยืน รอบปลาอยู่พี่น้อง เนาะ ผมก็เห็นยังครับนี่ ถอนนั่นเด้อ แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน ไป ครับพี่น้อง หวานเจี๊ยบ สีคือน้ำแต่ว่า ขาวเลย
มันบ่ยิงมันบ่ถึงเห็นนะบ่เห็นนะอยู่
เท่าๆอ่ะสีแบบเดียวกันกับน้ำอ่ะ
เออเขาขาวขาวเลย
เป็นฝูงเลยพี่น้องเอ้ย คือในบ่เนาะคนซุ่มยิงอ่ะ ไม่ใช่ป่ะ แดดบ่ออกแม่ มัวมีแดดแนมยากอ่ะ เมื่อกี้สามสี่ตัวขึ้นอย่างเดียวหาย เห็นป่าอยู่ได้หวานพี่น้องแต่ว่ามีจังหวะยิง เฮ้ยคนซุ่มยิงเนาะ บ่เหงาละบาน บ่ได้นั่งเหงาแล้ว แต่ว่ายิงบ่ถึก
แล้วมันวนก่อยายแล้ว ใช่ไปบ่ใช่ใช่ใช่
อ่ะอยู่ละบาน พี่น้อง เห็นแต่ปลานิ่นละทะโลทอน ไอ้ปลานิ่นลำตะคองเป็นยังสิบ่ โตมัน เบิ่งกันดู อ่ะ หยุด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  มาขึ้นมาแจ๋วครับ ติด ติดติด ดึงแห้งเลยล่ะ อ่ะหลุดแล้ว หลุดแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ว้าวขาโบะ ขาโบะขาโบะ มาแล้วเห็นแนวลำตะข้องมันนี่เห็นปลานิ่นแนว เห็นแต่โตปลามือนี่ <laughs> เสือใหญ่เลยบุญ เก็บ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 มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นางฟ้าลำตะคอง เอาผมเก็บครับผมใส่สวยเลย อันนี้ หวานเจี๊ยบ อ่ะพี่น้องเก็บปลาเรียบร้อยครับนี่แหละผมยางแห้งยางแปดสิบฟิกสี่อูสามให้สนใจก็ทักมาครับผม อ่ะ โอ้ยแข็งปุ๊บ อ่ะคุณเตรียมต่อไปพี่น้องเปิดตามันเรียบร้อย ใส่สวยให้จะใส่โล อือไก่โหด ขนาดเพื่อแล้ว ยังวะ เขาโว้เลย อย่าว่าบ่ถือ โอ้ย ห่วย มาแล้วมาแล้ว โอ้ย ลอยลึกแต่ว่า ขึ้นอีกน้อยหนึ่งแฮะ แดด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 นะ อย่าว่าบ่ถือเขาเว้ย โอ้ย อุ้ย อับปากพะงาบพะงาบอยู่ สายเลียนเดียวบานนี่แม่นบ่ล่ะ หยุด ห่วย บ่ถืออีกเว้ยเนี่ย กินหยังเนาะมื้อนี้เนาะ ขาด ไปแล้วลูกดอก เอา
บอกว่ามันอยู่ฝาก
ไอ้นั่นขาวแวบขาวแวบไฟหยาตัว
โอ้ ถือก ดอกขาดไปเลยนี่ ตาย เงี้ยว <laughs> นี่แงลูกดอกแหงอันนั้น โอ้ยหนอ โอ้ยลงแล้ว
ไปขึ้นตรงนี้ มามาตัวเดียว ว่าจะเก็บเชือกเส้นนี้อยู่ หันกลับไปเริ่มลงแล้ว
โอ้สิบตัวคนเนี่ยเอาแหมาไหม อ่านะนะ มันจะมันไปทางนั้นน่ะ ไปเป็นฝูงเลย
โน้ตโน้ตโน้ตไม่คิดเสียงเลยเนี่ย
มาเป็นสิบเลยนะเมื่อกี้เนี่ย มันกำลังไปกำลังไป
มาดูน้ำไงพี่โน้ต ดูน้ำ
<laughs> เจอไหมเนี่ยลอยไปเป็นเพียเลยนะเนี่ย ผมไม่ได้จังหวะยิง น่ะน่ะน่ะ อันนั้นมองเลยป้ายา ไหนไหนไหนนี่ทั้งนี้
เดี๋ยวก็หักขึ้นเนี่ยเหมือนเดิม
แมนแมน
ร่องต้นไม้
มันไหลไปทั้งเจ้าอ่ะ ไต่โบอยู่เลยสามสี่ตัว แตกจวด ฝูงแตก
แตกวุ่น
อืม
ไม่มองเห็นนะผมมองไม่เห็นเลย
มาแล้วมาแล้วสองตัว
เออปุกกิวเอาเรื่องว่ะ
ดังแน่นจังวะ
อะไร
ไม่โดนแต่แม่งยังอยู่
อ๋อหน้าที่ไปอะไปแล้ว
เตรียมกระบอกมาดิคิว
ว่ายออกมาจากมึงเนี่ย
ไม่ใช่วะ
ว่ายออกมาจากทางมึงอ่ะ
เฮ้ย ทำไมเราไม่เห็นวะ
นี่โดน
ก็บอกเลยว่า
อุ้ย อ่าตายเลยตัวนั้นน่ะ
มาผมขอเลยมั้งวันนี้
สลับไปนู่นเนี่ย
มาว่ะ ของมันดี แบ็ค แบ็คครับ
ปลาเน่า
โอ้ยเดี๋ยวตอนวิ่งไปหามึง
เดี๋ยวกลับไปรอบนี้จ้าเขาทำสี่เมตรห้าสิบ
ห่วย น้าไม่เห็นเหรอ
มันไม่เห็นมันย้อนแสงพี่
ย้อนย้อน
แบงค์หยุดแบงค์หยุดไอ้แบงค์ขึ้นเลยนะ
ไม่เหลือแล้วอยู่แล้วดอกนี้ เฮ้ยเรือเรือเรือจะล่ม มองเงานะมื้อนี้ มันนอนอยู่ทั้งสองคืนน่ะ นอนเฝ้าปลาเฉย
เราจะกลับกันวันนี้แหละ
เออผมก็จะกลับวันนี้เหมือนกัน ครับ
โอ้เลยตัวเนี้ย
ฮะเข้าปากครับ
กลางเลยไหมพี่
ปากพอดี จะหลุดแล้วนี่ เดี๋ยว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  เข้าปากอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวดินแห้งไหนอีรุด ขึ้นเรือ โอ้ ขาดอีกหรือเปล่าวะเนี่ย
มันหันหลังให้ข้างให้ที่เราเริ่มหายแล้ว
อะไรวะ มาอีกแล้วคลิป ลำตะคอง อ่ะเก็บครับผม วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เบรกไหมไม่เบรก อุ้ย อยู่ไหม หันหน้าให้ใช่ไหม อืม อ่าพี่น้องไง เรื่องนี้มหกรรมเรือบันได ลำตะคองครับลำตะคองวันนี้หวานเจี๊ยบ คนสมยิ่งก็ได้ มาสามมือ เพิ่งได้เห็นปลามือที่กลับบ้านนี่แหละเอ้ยเนาะ ม่วนครับ ลำตะคองไม่หมูนะครับผม ไปขึ้นกันไปครับมือนี้ อู้มาถือไหม คือฝูงเลย ตายหูมาเป็นฝูงเลยนะแตกไปแล้วหาทางนั้นน่ะ ไปไหนวะ ติดอย่าติดอย่าติดอย่าติด มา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 
แยกกันไปเลยเมื่อกี้น่ะ
ครับแตกเลย มา ว้าว ว้าว แก้ว เก็บครับผม ครับ เก็บ
ลูกเล็กหรือเปล่า ลูกยี่สิบห้า
กลางเกือบกลางหน้าผากนี่หว่า ครับเก็บครับโบ หวานเจี๊ยบ กลางหัว เกือบกลางหัว โอ้ยให้น้องใส่เวลากลับแล้วครับ เฮ้ยถึงถึงฟังครับอู้เรือนอกมัน ตกเครื่องจมน้ำ <laughs> ตายตายฮะสรุปผลงานคนซุ่มยิงครับมื้อนี้ เปิดตามัน เนี่ยผลงานมื้อนี้ก็หาแต้มครับ หนึ่ง สอง สาม จะใส่บูโบครับ สี่ ห้าครับผม เฮ้ยบ่แห้วครับมื้อนี้คนซุ่มยิงไปเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับผมไปครับกลับบ้านครับสวัสดีครับ